นี่นะครับงานถวาย ของเข้าพรรษาที่ต้องเลื่อนมานะฮะให้คณะศรัทธาที่ร่วมทำบุญได้เห็นนะครับผม ตอนนี้เป็นวัน ที่พร้อมก็เลยพากันมา ผมเป็นตัวแทนนะฮะซึ่งมาไม่เยอะนะครับ เป็นตัวแทน พี่น้องศรัทธาทั้งหลายมาถวายที่วัดป่าหมากหนอ ที่จริงมา3วัดนะฮะวัดแรกไม่สามารถไปได้นะฮะเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับผม เราจึงมาที่ เราจึงถวายของที่2วัดก่อนนะฮะวัดแรกก็จะเป็นวัดป่าหมากหนอนะฮะ ครับผม แค่นี้ก่อนนะครับ
เทศกาลเข้าพรรษาเหตุนั้นจึงมามีประทับมูลศรัทธาคณะศรัทธาจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย โดยการนำของนายนิกรชัยศรีวงศ์และก็นาง พัชราพรเสียงก้องและก็เด็กหญิงพิชยาภาเสียงก้อง เป็น ประธานเป็นผู้นำมาแล้วก็พร้อมด้วยครอบครัวพ่อแม่ลูกเต้าหลานเหลนญาติพี่น้องเพื่อนพ้องมีแก้วสายคำจุกูจุคน ก็ได้สนงคนขวาตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายัง รูปปั๊บบุผาราชาตังลงดอกข้าวตอกดอกไม้ลำเทียนพร้อมด้วยเทียนพรรษาหลอดไฟฟ้า ยาสามัญประจำวัดแล้วก็ธูปเทียน แล้วก็น้ำดื่มข้าวสารแล้วก็
น้ำดื่มข้าวสารฮะ มาม่าปลากระป๋อง
มาม่าปลากระป๋องแล้วก็ปัจจัย แล้วก็พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อที่จะได้มาทำบุญถวายทานให้แก่วัดป่าหมักนอบัดนี้อาตมาภาพ ในฐานะตัวแทนของวัดป่าหมักนอก็ได้น้อมรับเอาแล้วเปิดให้เรายังกำมักกำผาธนาแห่งเจ้ากามูลศรัทธา ไม่ว่านาบุญตานี้มีมักน้อยสันใดเจ้าคณะศรัทธาทั้งหลายก็ขออุทิศไปกับตัวกับตนและอุทิศไปในภายภาคหน้า ว่าต่อแต่นั้นเจ้าคณะศรัทธาทั้งหลายก็ขออุทิศบุญกุศลนี้ไปให้แก่พ่อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทางเจ้าแม่พระธรณี เทพธิดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายญาติพี่น้องและบรรพบุรุษทั้งหลายที่ได้ล่วงลับไปแล้ว แล้วก็ขอให้พระรานิสงส์ผลบุญนี้จงเป็นพระวาปัจจัยเป็นนิสัยตามทรงให้เจ้าคณะศรัทธาจากอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ซึ่งมีด้วยกันก็ว่าประมาณ100 คนเนาะ
ครับผม
ประมาณ70ครอบครัว
อันนี้มัน70 ปลายละ
เจ้า70ปลายละ
<laughs> อันแล้วก็ โดยการนำของนายนิกรชัยศรีวงศ์ และก็นางพัชราพรเสียงกล้องและเด็กหญิงพิชยาภาเสียงกล้อง พร้อมด้วยครอบครัวพ่อแม่ลูกเต้าหลานเหลนญาติพี่น้องเพื่อนพ้องมีแก้วสายคำจุกูจุคนจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ในพระสัทธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ประสบความสำเร็จในด้านการศึกษาในด้านการค้าขายในด้านการทำงานและในด้านการดำเนินชีวิต ที่สิ่งหนึ่งประสงค์สิ่งใดถ้าเป็นเรื่องบรรลุวิสัยและเป็นไปโดยชอบและประกอบโดยธรรมแล้วไส้ ก็ขอให้ความมุ่งมาปรารถนานั้นจงสำเร็จจงสำเร็จ และจงพลันสำเร็จพันทุกทิพาราตรีสมดังคาถาบาลีว่า อ้าวหยาดน้ำเนอะตั้งจิตอธิษฐานเนอะมาถึงนครโยนกโยนกนครแล้ว ยะถา วาริวหาปุราปุริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสานิจัง วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปาลัง อายุวัฏโกธนาวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโก พลวัฏโกวนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทา ทุกขโรคพยาโรคาโสกาจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตสสา จยสิทธิตานังลาพังโสธิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจโภคังบุธีจยสวาสตวสาจะอายุจชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต อโรคยาปรมาลาภาสันตุถีปรมังธนังวิสาสาปรมายาติ นิพพานังปรมังสุขังขออยู่ดีมีสุขเนื้อขอบุญหาสาธรรมคุ้มครองขอมีสุขภาพปรมัยแข็งแรงสมบูรณ์ ขอให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งสิ้นขอมีอายุมั่นยืนยาวแล้วก็ขอมีทรัพย์สินเงินทองยิ่งขึ้นไป บ่ว่าจะเดินทางไปในหนทางใดทิศทางใดก็ขอเดินทางไปกับด้วยความสวัสดิภาพด้วยความปลอดภัย ทุกครั้งทุกเมื่อและทุกคนด้วยกันเทอ
สาธุ
ญ คือภาษานิเอตังโมโภสนะสะจนะโลกียะโลกุตตละสัพพะสังปฏิมังเยวะอารามมุนิตาอารหันติมังคลายานะนิพพานังตุโหตุโยดีออกจากวันนี้ ก็เป็นวันดีสุรีละมังคละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายบัดนี้ก็หมายมีเมืองละดาคุณโยม หมายมีกรชัยศรีวงศ์และมา พัสรากรเสียงก้องพร้อมด้วยเด็กหญิงพิชยาเสียงกองพร้อมด้วยนายไพวันและนางกระจ่างสะหทัยพร้อมด้วยครอบครัวตลอดต่อเต้าจนถึงคุณโยมบอลโยมสามโยมจายโยมตุ้ยแล้วก็โยมลุงอ้นปันดวงและนางแสง <coughs> ก็ได้มาปั้มเป้งน้อมนำมายังบุฟ้าบนซองข้าวตอกดอกไม้น้ำเทียน โภชนาอาหารหลักละวัตถุไตยธรรมต่างๆนานามาถวายเป็นการพร้อมด้วยมาถวายเทียนและหลอดไฟมาถวายในสำนักสงฆ์บ้านละ14หลังคาเรือนเนื่องในวันเข้าพรรษาในอาวาสในวันนี้ตนตัวของพระพุทธเจ้าตนตรัสก็มีธรรมะเมตตาปฏิฆาหะรับเอาไว้แล้วก็ขอให้มูลฐานะบารมีธรรม ที่มูลศรัทธาทั้งหลายที่ได้มาบำเพ็ญทำบุญให้การถวายเทียนพรรษาก็ดีถวายโภชนะอัคคทาบริการสังฆทานในวันนี้ตนตัวของเขาก็ขอปาละองค์พระพุทธเจ้า บารมีพระธรรมเจ้าบารมีพระสังฆเจ้าบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ขอให้ไปปกปักรักษากายะตนตัวมูลศรัทธาก็ขอให้อยู่ดีกินดีแม้ว่าจะเดินทางไปทางใดว่าไกลๆก็ขอให้ได้มีความแคล้วคลาดปลอดภัยแม้ว่าทำธุรกิจกิจการงานอันใดก็ขอให้ได้มีความเจริญรุ่งเรืองแม้ว่าเข้าวัดปฏิบัติธรรมศึกษาพระกรรมฐานศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าก็ขอให้ได้มีดวงตาหันธรรมมีสติมีปัญญามีปัญญาหูอันหูธรรม แห่งองค์คำสลีสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นไปใจสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สัพพเสนียดจังไร
เก็บภาพบรรยากาศวัด พระเหล็กไหลนะฮะวัดบ้านรั้ว14หลังคา งานทำบุญถวายของเข้าพรรษานะฮะที่เลื่อนมาหลาย หลายครั้งแล้วนะฮะวันนี้ได้กำหนด ก็เลยมานะ
อายุวัสโส ธนะวัสโส สิริวัสโส ยศวัสโส ภละวัสโส วันนะวัสโส สุขะวัสโส ทุกขสัตตาทุกขโรคภยเวลา สุขโสทิสุขภวังอโห